ยินดีต้อนรับสู่ Success Academy รอคอยเวลานี้มาทั้งปีเลยใช่ไหมคะ พร้อมกันหรือยังคะ ปี 2022 อะโทมี่ยังคงวิ่งไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จของสมาชิกเหมือนเช่นเคย ทำให้เราก้าวผ่านปีนี้ไปได้ดีกว่าเดิมค่ะ เรามาเริ่มออกเดินทางย้อนไปดูช่วงเวลาดีๆตลอดทั้งปีด้วยกันเลยดีไหมคะ อันดับแรกสินค้าแมสทิสคุณภาพดีราคาถูก ยอดขาย global ที่คาดการไว้ในปี 2022 คือ 60,000 ล้านบาท ในปีนี้ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง ของใช้ อาหาร เสื้อผ้า รวมสินค้าทั้งหมดกว่า 65 ชิ้น ที่เปิดจำหน่ายในปีนี้ และมีสินค้าที่ได้รับการปรับเปลี่ยนเพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อม น้ำแร่มูราเบลที่ลดการใช้กระดาษ และเฮโมฮิมเองก็เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เพื่อโลกในอนาคตด้วยค่ะ ลายสินค้าพรีเมียมสกินแคร์ของ อะโทมี่ Absolute Cell Active Skin Care ได้รับการยกย่องให้เป็นสกินแคร์ชั้นเยี่ยมระดับโลกแห่งยุค ในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความรักจากผู้บริโภคทั่วโลก ซึ่งให้การยอมรับในผลลัพธ์ เฮโมฮิมได้รับรางวัลยอดขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ กลายเป็นสินค้าเกาหลีด้านสุขภาพที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกไปแล้ว นอกจากนั้นบริษัทก็ได้รับการยอมรับอย่างมาก ตั้งแต่รางวัล CCM ในปี 2022 นี้ ที่ได้รับรางวัลในสาขาธุรกิจที่เป็นกลางโปร่งใสและน่ายกย่อง ติดอันดับหนึ่งใน 100 บริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเกาหลีติดต่อกัน 2 ปีซ้อน จากปีที่แล้วปี 2021 เป็นอันดับที่ 5 บริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเอเชียต่อเนื่องถึงปี 2022 อะโทมี่ได้กลายมาเป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเอเชียอันดับที่ 2 หลังจากการก้าวติดอันดับท็อป 10 ธุรกิจขายตรง global อะโทมี่ก็เติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องราวของ global ค่ะ เราได้ไปเปิดสาขาต่างประเทศทั่วโลก และวางจำหน่ายสินค้าของอะโทมี่ ปี 2022 อะโทมี่เปิดสาขาที่ประเทศบราซิลและมองโกเลีย รวมเกาหลีใต้แล้ว ปัจจุบันอะโทมี่มีสาขาทั่วโลกกว่า 25 ประเทศ ปี 2023 เราจะทำการเปิดตัวที่ประเทศเยอรมนีและอุซเบกิสถานในครึ่งปีแรก และตลาด Global Atomy ก็ถูกปลุกพลังมากขึ้นไปอีกด้วย World Success Show การถ่ายทอดสดไปทั่วโลกผ่าน 11 ภาษา รวบรวมผู้ชมเอาไว้ด้วยกันผ่านงานนี้ @gmall สร้างขึ้นเพื่อสมาชิก Global ทั่วโลก เราได้จัดทำบริการที่สะดวกสบายให้กับทุกท่าน จัดทำแอปพลิเคชันบนมือถือ และทำการพัฒนาอยู่ตลอด ซึ่งเกิดยอดขายสะสมกว่า 300 ล้านบาท พิสูจน์ให้เห็นว่าอะโทมี่ใส่ใจในความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก กลับมาอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลง ในเดือนตุลาคมไม่ว่าจะงาน Success Academy ออฟไลน์หรือ Dream Tour เหล่าสมาชิกจากหลากหลายประเทศเดินทางมารวมตัวกันในสถานที่ที่รวมคนมีฝันที่ชัดเจน และมงซังเองก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนงาน Success ที่ยุโรป สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก มาเลเซีย และสิงคโปร์ เพื่อตอกย้ำในเป้าหมายของวิสัยทัศน์ของอะโทมี่และปลุกพลังความกล้าให้กับสมาชิกอะโทมี่ทั่วโลก ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าตลอดปีที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้ งั้นเราไปต่อกันเลยดีไหมคะ หัวข้อที่ 3 ถ้าเป็นชาวอะโทเมียนก็ต้องมายืนบนเวทีนี้ทุกคน นั่นก็คือเวที Success Academy นั่นเองค่ะ ระหว่างที่งานสัมมนาออนไลน์ได้เปลี่ยนเป็นออฟไลน์ มีผู้เข้าร่วมงาน Success Academy 16,000 คน 17,000 คน 18,000 คน 19,000 คน 20,000 คน รวมผู้เข้าร่วมงาน Success Academy ทั้งหมดเป็นจำนวนกว่า 225,000 คน ไม่ใช่แค่ที่โอรสอะโทมี่พาร์คโซซูวอนก็มีผู้เข้าร่วมงานจากหลากหลายที่เลยละค่ะ และในระยะเวลา 1 ปีของปี 2022 มีผู้ที่ได้รับตำแหน่งใหม่ดังต่อไปนี้ Sales Master Diamond Master Sharon Rose Master Star Master Royal Master Crown Master และ
New Imperial Master 강영희 박영관. New Imperial Master 이연차. New Imperial Master 김승혜. New Imperial Master 윤영성 엔 태은 수.
ตำแหน่งสูงสุดของ อะโทมี่ Imperial Master ได้เกิดขึ้นในปีนี้ทั้งหมด 4 รหัส และสมาชิกใหม่ของ Leader Club ในปีนี้ Leader 91 รหัส Royal Leader 24 รหัส Crown Leader 7 รหัส ทำให้เรามีสมาชิกใน Leader Club เพิ่มขึ้น งานสัมมนาที่คอยให้ข้อมูลเส้นทางสู่ความสำเร็จ One Day Seminar ตลอดปีกว่า 35 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 350,000 คน และรายการ Good Morning Atomy ที่ส่งต่อข่าวสารอย่างทันเหตุการณ์ Atomy หลังเลิกงานที่รวบรวมคนที่สนใจทำ Atomy เป็นอาชีพเสริม งานสัมมนา Auto Sales เดือนละ1ครั้งที่รวมนักธุรกิจที่รักษาการเป็น Sales Master ได้ และมาส่งต่อเคล็ดลับให้กัน ABR Course ที่สร้างขึ้นเพื่อสร้างองค์กรความรู้สมาชิกให้ไปได้ไกลขึ้น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มผู้บริโภคและหานักธุรกิจ ระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับนักธุรกิจ Atomy ABS รวมไปถึง Beauty Care Academy ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้าน Beauty มาส่งต่อความรู้ด้วยสินค้า Atomy การเติบโตร่วมกันของ Atomy ในปีนี้ยังสร้างการเติบโตให้กับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี หัวข้อที่ 4 เรื่องราวของความกล้าหาญและการเอาชนะความกลัว นั่นก็คือพุชพานั่นเองค่ะ เราได้ทดลองการส่งสินค้ารูปแบบใหม่ที่ไวขึ้นกว่าเดิมในปีนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการจัดส่งสินค้าให้กับสมาชิกทุกท่าน เริ่มต้นที่เกาะเชจูใน 5 เขต และเมืองรอบๆอีก 10 เมือง จากโซลก็ได้ขยายไปถึง 25 เขตแล้วค่ะ นอกจากนี้เพื่อรักษาสิ่งมีชีวิตใต้น้ำไว้อะโทมี่ที่รณรงค์การรักโลกมาโดยตลอด เราไม่ได้สร้างกิจกรรมแค่ในบริษัทกันเอง แต่เรายังเปิดรับผู้ที่สนใจจากภายนอกมาร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ กิจกรรมรักโลกนี้คือโปรเจกต์ Blue Marine นั่นเองค่ะ และในปีนี้ก็ยังมีกิจกรรม Slim Body Challenge เกิดขึ้นเพื่อท้าทายสมาชิก ซึ่งมีสมาชิกอะโทมี่เข้าร่วมกว่า 4,469 ท่าน เพราะอยากมีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเองทำให้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวค่ะ มิวสิกวิดีโอของเรา Come to My House ก็ได้รับความรักจากสมาชิกทั่วโลกไม่แพ้กันเลยค่ะ และหนังสือแห่งยุควูคา และอะโทมี่ DNA ได้ถูกวางจำหน่าย ธุรกิจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้เปิดเผยการบริหารรูปแบบการปฏิวัติใหม่ เราประกาศว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทั้งธุรกิจและสังคม ด้วยใจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณมาโดยตลอด เมื่อเดือนสิงหาคมที่เมืองคังวอนและเมืองขยองบกต้องการฟื้นฟูจากเหตุไฟป่าอะโทมี่บริจาคผลิตภัณฑ์ช่วยเหลือรวมกว่า 6 ล้านบาท พร้อมเงินสนับสนุน 3 ล้านบาท ทำการบริจาคให้แท็กซี่เพื่อคนตาบอด 6 ล้านบาท และยังคงทำการบริจาคอย่างต่อเนื่องให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทั่วโลก ผ่านมูลนิธิ Compassion แล้วกว่า 600 ล้านบาท เปรียบเทียบกับอัตราการบริจาคกับอีก 500 บริษัทชั้นนำอะโทมี่เป็นบริษัทอันดับหนึ่งที่นำรายได้มาใช้ในการบริจาคมากที่สุด ว้าว กิจกรรมการบริจาคของอะโทมี่ในปีนี้มากมาย จนทำให้สังคมนี้มีแต่ความสดใสและทำให้ทั้งโลกอบอุ่นขึ้นได้จริง ๆ นะคะ รักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ผลิตแต่สินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูก มอบผลประโยชน์ให้กับสมาชิกอย่างโปร่งใส เรายึดมั่นในสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดได้ เป็นเพราะพวกคุณทุกคนนะคะ เก่งขึ้นไปด้วยกันอีกปีแล้วนะคะ ชาวอะโทเมียน แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ บ๊ายบาย